วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม ก็มีการจัดเตรียม poster สำหรับนำเสนอในการประชุมวิชาการ ที่มหาลัย nation นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับหลักสูตร ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใน poster จะมีหัวข้อต่างๆ เช่นบทนำ จุดประสงค์ วิธีการดำเนินการ ผลการดำเนินงาน อภิปรายผล แล้วก็ข้อเสนอแนะ เอกสารอ้างอิงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่างานของ บัณฑิต หรือว่ามหาบัณฑิตเนี่ยนะครับ จะมีหัวข้อชื่ออะไรบ้าง ซึ่งหัวข้อก็มีความสำคัญ หัวข้อแรกนะครับคือ การบริหารจัดการวัดในพระพุทธศาสนากรณีศึกษาวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ประสิทธิภาพการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นงานของพระสงฆ์ครับ เจตคติของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ต่อการบริหารจัดการของมหาเถรสมาคม กรณีศึกษา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตของประชาชน ตำบล ขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ บทบาทวิทยุกระจายเสียงประเภทกิจการบริการสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่ การจัดการ การจัดการความรู้ของศูนย์การเรียนรู้วัด ห้วยเกียง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ แนวทางการส่งเสริมด้านกีฬาสำหรับเยาวชนในตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ความพร้อมขององค์การบริหารส่วนตำบล เปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ในการยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง เจตคติต่อภารกิจการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของสมาชิก อปพร เทศบาลตำบล สันพระเนตร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บทบาทของกำนันและผู้ใหญ่บ้านในยุคประชาคมอาเซียน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ การพัฒนาระบบงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้า ธกส เชียงใหม่ ภาคเหนือ ประสิทธิผลของการให้บริการของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายกิจการฮาลัส ฮาลาล การมีส่วนร่วมของประชาชนต่อการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการนำนโยบายสู่การปฏิบัติของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่
ถามหน่อย
คุณภาพการให้บริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาดอยสะเก็ด
เก๋ขอถามหน่อย
การบริหารการพัฒนาผู้ประกอบการสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเทศบาลตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันกลางที่เกิดกับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มารับการรักษาจำแนกตามเพศ แนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนของตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ความพึงพอใจของประชาชนต่อการนำยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนางานตำรวจให้โปร่งใสมีมาตรฐานไปปฏิบัติกรณีศึกษาสถานีตำรวจภูธรหลงขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โครงการ ดี เอ อาร์ อี กับการแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษากรณีศึกษาโรงเรียนบ้านตุงลอย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ประสิทธิผลของโครงการสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมชนบทกรณีศึกษาศูนย์ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปครบวงจร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ การมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ปัญหายาเสพติด ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เจตคติของประชาชนต่อการดำเนินงานขององค์กรพัฒนาเอกชนในเขตพื้นที่ ตำบลม่องจอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอจบการนำเสนอ หัวข้อต่างๆที่อยู่ใน poster ของนักศึกษาเพียงเท่านี้ครับ